สวัสดีครับ ผมทศพลจุนตน้อยครับ ชื่อเลยคิดถึงครับเพื่อนๆเรียกกันคิดถึงคิดถึง ประธานกระทงครับ
ภูมิใจไหมครับกระทงมาได้ขนาดนี้ครับ
โอ้โห อย่าถามดีกว่าครับ ภูมิใจ ภูมิใจ วันนี้กระทงก็จะได้ลอยแล้วนะครับวันนี้โอ้โห
อ๋อแสดงว่าตอนนี้ยังไม่ลอยหรือเปล่าครับ
โอ้ใกล้วันประกวดแล้วใกล้จะถึงเวลาประกวดครับลอยแล้วมันลอยหลายวันแล้วครับ ครับ มัน ไอ้เหี้ยเขาอัดเยอะ
คิดว่าจะได้อันดับหรือเปล่าครับ
อันนี้ทำอะไรไหมครับ
คิดว่าจะได้อันดับหรือเปล่าครับ
อ๋ออันนี้ก็ไม่มันเป็นผลพลอยได้ครับ มันคือมันไม่ใช่อะที่จะต้องมาหวังรางวัลอะไรครับ มันไปหวังลอยอะไร มันไม่ใช่อะที่ไปหวังรางวัลเลยมันไม่ใช่
แล้วเป็นประธานนี่เขาผลักดันหรือว่าเป็นยังไงครับนี่
มัน ตอนแรกผมนั่งอยู่เฉยๆครับนั่งหลับครับ
เรียกยากใช้ยากแต่อยากเป็นนะ
ไม่รู้ใครถีบออกมา เสนอตัวมาไปไปมาๆก็ได้เป็นนี่แหละครับ ก็เกือบภูมิใจอะครับ
แล้วทำกระทงเพื่ออะไรครับ
ทำอะไรบ้าง
อ๋อทำกระทงเพื่อนะครับมันหลายอย่างครับเพื่อหนึ่งเพื่อการฝึกฝน
ในการ
ของเพื่อนๆกันเองนี่แหละครับ จะมาฝึกฝนเรื่องความสามัคคี ความตรงต่อเวลา และอีกหลายๆอย่าง ที่ท่านยังไม่รู้อาจจะเป็นว่า โดนบังคับหรือไม่แล้วก็ตอบอย่างเต็มปากเลยว่า
ใช่
โดนครับ
แล้วเหนื่อยไหมครับทำกระทงครั้งนี้เหนื่อยไหมครับ
มันไม่เหนื่อยนะครับมันอยู่ที่ใจครับ
มันไม่เหนื่อยนะครับมันเหนื่อย
เห็นผลงานแล้วมันก็โอ้โห ชื่นใจชื่นใจ มันไม่รู้จะว่าอะไร
ประธานได้ข่าวว่าประธานอู้หรือเปล่าครับ
โอ้ทุกคนอาจจะว่าประธานอู้ประธานแล้วมันไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วมันเปิดใจตรงนี้เลยครับ ไม่ โอ้เดี๋ยว
ไปล้างจานทำไม
ใจเย็นๆครับทีละคนครับที่แบบว่าเราอู้อะไรมันไม่ใช่ครับ มันเราต้องไปเดินดูงานครับมันต้องเดินดูแบบ ทุกๆจุดครับเราต้องไปดูแบบเสร็จหรือยังต้องสำรวจอะไรเงี้ยเราต้องรู้ว่าทำยังไงอะไร
เดินเบิดวัน
ประธานครับ
เงี้ยนะครับ
ประธานเคยรู้ไหมว่า หน้าตาประธานเหมือนปลาไหล
เคยส่องกระจกดูไหมครับ
อันนี้ไม่ใช่อะไรที่
เคยหัวไหมครับ
คนที่ตามไม่ถึงอาจจะพูดแบบนี้ครับแต่เพื่อนๆ แถวบ้านเรียกชอบเรียกว่า
ท่านมีความรู้สึกยังไงครับกับลอยกระทงเนี่ยครับ
ดีนะครับเดี๋ยวใจเย็นนะครับใจเย็นๆครับเดี๋ยวที่เราคำถามกันจะไม่เดี๋ยว เพื่อนๆก็ชอบ
ไอ้ที่ว่าประธานไปนอนในกระทงจริงไหมครับวันนี้
ว่า
จริงครับคนด้วยครับ
คนละถามคนละคำที่คำถามเนี่ยคำถามมาใจเย็นครับเดี๋ยวครับใจเย็นครับ ก็ มันก็ไงล่ะครับมัน เพื่อนๆชาวบ้านเขาเรียกว่าหน้าตาดีเกินไปอะไรเงี้ยมัน เบื่อจริงๆอะที่เขียนมาเนี่ยบอกให้เขียนสิ่งที่ไม่ดีทำไมเพื่อนๆชอบเขียนสิ่งที่ดีมาผมให้ผมว่าบอกหน้าตาดีเกินไปอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อะครับ
ประธานครับ
ให้
ที่ประธานไปล้างจานแล้วประธานไปนอนหลับนี่เรียกว่าอู้ไหมครับ หมายความว่าอะไรชี้แจงหน่อยครับ
เดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยวนะครับที่ไปล้างจานอะไรเนี่ยแบบมัน เราต้องไปรู้ทุกอย่างครับเริ่มจากบนสุดจนถึงล่างสุดอะ
ได้ครับรู้อย่างเงี้ยของลอยมาแล้วครับ
ครับครับเริ่มมีคนไม่พอใจครับประธานครับเอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
สวัสดีครับ